สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง Earth Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนทำแป้นพิมพ์ให้เป็นภาษาอื่นนะครับ ให้เรากดเข้าไปช่องทางไหนก็ได้ที่แบบเป็นแบบพิมพ์อย่างนี้ได้นะครับ ก็ขึ้นมาปุ๊บก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรงดอกจันตรงเนี้ยครับ เลยไอ้มุมนี้มาปุ๊บนี่ดอกจันตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดข้างบนสุดเลยภาษานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ เพิ่มแป้นพิมพ์ภาษาแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาภาษาอะไรแล้วก็ ธีมด้านหลังก็ให้กดตรงนี้นะครับ ธีม แล้วก็เลือกแป้นด้านหลังนะครับ ว่าจะเอาอันไหนเช่นแบบนี้นะครับ เช่นแบบนี้นะคะที่เป็นสิ่งนี้โอเค โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกาหลีจอกกินจูนูจาราชี <laughs> บ๊ายบาย เจอกันนะครับ น้ำดาวมะนาวโซแดงค่ะ